ตอนที่สิบห้า ปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้ว นอกหน้าต่างลมกระโชกรุนแรง ตอนที่จางซุนซินมาหาจางซุนเสินหลงที่ห้องอีกครั้ง นางกำลังถือพู่กัน จดจ่ออยู่กับการวาดภาพที่ตั้งของหลุมแร่ในเขาวังจี้ รอจนจางซุนเสินหลงสังเกตพบ ว่ามีคนเพิ่มมาที่อยู่ตรงหน้าและเงยหน้าขึ้น เป็นพี่ชายของนางยืนอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว หน้านิ้วคิ้วก็หมวดสีหน้ายังกังวลไม่คลาย นับแต่หาแร่พบ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขาล้วนดูผ่อนคลายเป็นอย่างมาก พูดจาเล่นหัวอย่างเบิกบาน ทั้งดูท่าทางสบายใจอย่างยิ่ง ไม่ว่ากับใครก็มีสีหน้ายิ้มแย้มให้ วันนั้นยังตกรางวัลให้กับผู้ติดตามทุกคนเป็นพิเศษด้วย ทว่าวันนี้เขากลับดูแปลกไป จางซุนเสินหลงยังนึกว่าที่เขากังวลคือเรื่องในขณะนี้ จึงปลอบใจเขาว่า วางใจได้ เรื่องเลือกนักโทษข้าจะต้องทำให้เรียบร้อย ไม่ใช่เรื่องนี้ จางซุนซินเอามือไพล่หลังแล้วถอนหายใจ มีข่าวมาจากฉางอันแล้ว กรมโยธาให้ข้ากลับไปที่เมืองหลวงสักเที่ยว รายงานรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วค่อยพาคนกลับมาจัดการอีกครั้ง เขาส่งข่าวไปที่ฉางอันได้สักระยะหนึ่งแล้ว จดหมายที่ส่งไปจวนเจ้ากัวกงได้นำขึ้นแจ้งต่อราชสำนัก วันนี้ในที่สุดถึงได้จดหมายตอบกลับมาแล้วก็ได้รับคำสั่งนี้ จางซุนเสินหลงรู้สึกผิดคาด พูดเช่นนี้หมายความว่าพี่ต้องกลับไปแล้วหรือ จางซุนซินพยักหน้า ทางกรมโยธายังอยากให้ข้ารีบออกเดินทางโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เร่งรัดมาอย่างร้อนใจ แต่ถ้าข้ากลับไปแล้วที่นี่เหลือเจ้าอยู่เพียงคนเดียวจะได้อย่างไร ถึงจะมีแร่แล้วแต่แร่มีเท่าไร เทือกเขากว้างใหญ่เพียงใดนั้นกลับไม่รู้สิ่งใดเลยสักอย่าง ถ้าหากเป็นแร่ทั่วไป พวกนั้นจางซุนซินเพียงทิ้งให้พวกขุนนางในพื้นที่นี้อย่างเจ้าจิ้งเหลียนดูแลไปก็ได้แล้ว แต่แร่ครั้งนี้กลับยากที่จะพบได้ เขาไม่วางใจเรื่องแร่ แล้วก็ไม่วางใจที่จะทิ้งจางซุนเสินหลงอยู่ที่นี่ตามลำพังด้วย จึงอึดอัดตันใจไปหมด จางซุนเสินหลงถามว่า ท่านพ่อว่าอย่างไรหรือ ท่านพ่อได้ทราบเรื่องที่เจ้าหาแร่สำคัญถึงเพียงนั้นแล้วพบ ย่อมต้องเชื่อมั่นในความสามารถของเจ้ามากยิ่งขึ้นไปอีก และยังบอกว่าเจ้าคอยดูอยู่เขาก็วางใจได้เต็มที่ คนทั้งจวนเจ้ากัวกงตอนนี้กำลังดีใจอยู่ คิดว่าบิดามารดาในตอนนี้ก็สามารถโล่งอกสบายใจได้แล้ว จางซุนเซินหลงก็ยิ้มแล้ว ในเมื่อแม้แต่ท่านพ่อก็พูดเช่นนี้ เช่นนั้นข้ารั้งอยู่ก็แล้วกัน เรื่องที่หวังจี้พี่ไม่ต้องกังวลใจ จางซุนซินมองไปรอบๆเห็นจื่อรุ่ยไม่อยู่ก็เดินเข้ามาใกล้นางอีกนิด ข้ากังวลใจเรื่องใดเจ้าไม่รู้เชียวหรือ ท่านพ่อไม่กังวลเพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าคนพวกแซ่ซานนั้นอยู่ที่นี่ด้วย ในใจจางซุนเซินหลงกระตุกวูบ นางคิดถึงเรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว จงใจไม่พูดเปิดเผยจนหมดเปลือกก็เท่านั้น อันที่จริงถ้าจางซุนซินไปแล้วก็เหลือเพียงนางอยู่ที่นี่ เผชิญหน้ากับบุรุษผู้นั้น แต่ถึงเป็นเช่นนั้นแล้วอย่างไรบุรุษผู้นั้นยังจะสามารถขบคิ้วนางได้หรือ นางคิดๆแล้วก็พยักหน้าอย่างจริงจัง พี่พูดถูกแล้วท่านพ่อท่านแม่ยังคงไม่รู้ เช่นนั้นหลังจากที่พี่กลับไปแล้วคงต้องระวังปากระวังคำสักหน่อย อย่าได้บอกพวกท่านอย่างเด็ดขาด จางซุนซินประหลาดใจ เจ้ายังอยากปกปิดแทนเขาอยู่อีกหรือ หากพี่ทำให้ท่านพ่อท่านแม่รู้เข้าละก็ พวกเขาจะต้องกังวลเพราะเรื่องนี้ ต้องเรียกข้ากลับไปอย่างแน่นอน แล้วทีนี้จะทำอย่างไรต่อเรา จางซุนเซินหลงจับพู่กันแต้มลงบนแผนที่ที่วาดไปได้ครึ่งหนึ่งเบื้องหน้า หรือว่าพี่ยังมีตัวเรื่องที่เหมาะสมซึ่งสามารถมาแทนที่ข้าได้ จางซุนซินพอเห็นรายละเอียดอันประณีตของแผนที่นั้นแล้วก็หุบปากไอแห้งๆเอ่ยคำหนึ่งออกมา ไม่มี ก็เป็นเช่นนั้นล่ะ ที่จริงจางซุนซินก็พูดไม่ถูกว่ากังวลเรื่องใด เขามักไม่ค่อยวางใจอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีวิธีที่ดีพร้อมไปหมดทุกทาง ตอนนี้ได้ยินจางซุนเซินหลงพูดถึงขั้นนี้เขาก็ทำได้แต่ต้องทำเช่นนั้นแล้ว ไม่ถึงวันตงไหลก็นำข่าวที่จางซุนซินต้องกลับเมืองหลวงชั่วคราวเพื่อรายงานภารกิจไปส่งที่จวนว่าการ เจ้าจิ้งเหลนก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน เดิมคิดว่าจะต้องจัดงานเลี้ยงอำลาให้เขาอย่างเร่งรีบ แต่กลับได้ยินตงไหลพูดขึ้นว่าไม่จำเป็นคุณชายของพวกเรากำลังจะออกเดินทางแล้ว เจ้าจิ้งเหลียนพอได้ยินก็รู้ว่าเป็นเพราะทางฉางอันสั่งว่าไม่อาจล่าช้า จึงมีคำสั่งให้ขุนนางที่อยู่ในจวนว่าการทั้งหมดต้องไปส่ง ทางจวนบัญชาการทหารก็ได้รับข่าวนี้อย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่เป็นเพราะจางซุนซินออกเดินทางแต่เช้าการจะเปิดประตูเมืองจำเป็นต้องผ่านด่านนี้ของจวนบัญชาการทหาร เช้าตู่หูสืออีลงมาจากกำแพงเมือง เห็นจางจงขี่ม้ามาแต่ไกลจากทางด้านจวนบัญชาการทหาร เขาก็ถูถูมือก้าวขึ้นไปข้างหน้า ท่านหัวหน้า รองเสนาบดีจางซุนผู้นั้น จู่ๆก็บอกว่าจะกลับไปสักเที่ยวหนึ่ง หรือว่าจะต้องกลับไปรายงานความดีความชอบ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คอยคุ้มครองเขามาตั้งนานเพียงนี้จะมีความดีความชอบบ้างหรือไม่ ซานจงกระโดดลงจากหลังม้า มี วันนี้ขอตกลงวันให้เจ้า ด้วยการนำกองทหารคุ้มกันพวกเขาไปร้อยลี้ เจ้าไปเถอะ หูสืออีหันหน้าไปด้วยความยินดี ทว่าเดินไปเพียงก้าวหนึ่งก็ได้สติกลับมาแล้ว นี่ก็ยังคงเป็นการรับใช้พวกเขาอยู่นี่ หูสืออีได้ยินเสียงกีบม้าดังใกล้เข้ามา จากในจุดที่ไกลออกไป เขารีบระงับความคิดก่อนหน้านี้แล้วจดจ่อกับหน้าที่ ไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์แล้ว หันไปสั่งให้คนเปิดประตูเมืองให้กว้าง จานจงมองไปทางกำแพงเมือง เช้านี้คนที่มาแจ้งข่าวคือกงหยวน บอกเพียงว่าจางซุนซินจะเดินทาง แต่จางซุนเซินหลงกลับไร้ข่าวข่าว ถนนสายยาวยังไม่มีเงาผู้คน ขุนนางกลุ่มใหญ่ขี่ม้าติดตามเจ้าจิ้งเหลนไปตามลำดับจนถึงเชิงกำแพงเมือง ด้านหลังคือรถม้าของตระกูลจางซุน เจ้าจิ้งเหลนเห็นซานจงยืนอยู่นอกประตูเมืองแล้ว ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ตนจะรู้สึกว่าซานจงคุ้นเคยกับการทำอะไรตามใจเช่นนี้ไปแล้ว อีกฝ่ายก็แค่อยากมาเผยตัวที่ใต้กำแพงเมืองเท่านั้น แล้วก็ไม่คิดจะพูดว่าได้ไปเยือนจวนพักขุนนางเพื่อไปส่งคนออกเดินทาง แต่ตอนนี้พอเจ้าจิ้งเหลนรู้ถึงสาเหตุ ไม่ว่าอะไรตนก็ไม่ต้องพูดแล้ว เขาหันกลับไปมองจางซุนซินที่นั่งอยู่บนหลังม้า และกำลังพูดคุยมาตลอดทางกับขุนนางคนอื่นๆ เจ้าจิ้งเหลนลงจากม้าเดินไปตรงหน้าซานจง พูดเสียงเบา ข้าได้ถามมาแล้ว คุณหนูจางซุนไม่ได้กลับไป ซานจงเหลือบตาขึ้นมองอย่างอดไม่ได้ รถม้าที่ด้านหลังจางซุนซินเพิ่งจะหยุดลง ม่านประตูถูกเปิดขึ้น จางซุนเสินหลงเหยียบที่วางเท้าแล้วเดินลงมา นางเก้ามวยผมทรงเมฆย้อย สวมกระโปรงหรูชวินอันสลับซับซ้อนหลายชั้น ลักษณะไม่เหมือนจะออกเดินทางจริงๆ มีหน้าตอนที่กวงหยวนมาจึงแจ้งไม่พูดถึงนางสักคำ จางซุนซินที่ตั้งใจว่าจะไปกล่าวอำลากับทุกคนที่ตรงประตูเมืองก็ลงจากม้ามาแล้ว หลังจากจางสุเสินหลงลงจากรถม้าก็ยืนอยู่ข้างๆจางซุนซิน แล้วอยู่ๆก็หันมามองทางซานจง ขณะนี้เป็นช่วงที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างไสวรำไร ใบหน้าของนางไม่ได้ถูกเงาแสงบดบังไปสักนิด นางยืนตัวตรงอย่างสง่าอยู่ตรงนั้น ลมพัดผ้าคลุมไหล่ที่คล้องแขวนนางไว้ปลิวขึ้น เพียงมองแค่แวบเดียวนี้ก็ทำให้ผู้คนลืมไม่ลงแล้ว เจ้าจิ้งเหลียนเห็นแล้วก็ขยับหมวกขุนนางเล็กน้อย พอดูซานจงอีกทีก็ส่ายหน้า ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดรองเสนาบดีจางซุน ถึงต้องว่าเจ้าเช่นนั้น บุคคลอย่างนั้น ภายใต้ท้องฟ้านี้จะเห็นได้สักกี่คน เจ้าถึงกับไม่อะไรอาวรณ์บอกตัดก็ตัดได้เลย สายตาของซานจงกวาดผ่านเงาร่างงดงามนั้น ตอบกลับไป อาจเป็นเพราะข้านิยมชมชอบในความเจ้าเล่ห์เล่นตัว เจ้าจิ้งเหลียนถูกน้ำเสียงที่พูดอย่างไร้ยางอายนี้ของเขาทำให้ตกใจจนนิ่งงันไป ไม่ว่าเรื่องใดก็พูดไม่ออกแล้ว พอมาคิดคิดดู พฤติกรรมในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ของเขา ก็มีท่าทางยโสโอหังดุร้ายไร้กาจมาโดยตลอดอยู่แล้ว เรื่องนี้ซานจงทำตนเอง และก็ทำไปแล้วจริงๆ ถึงอย่างไรสถานะของแต่ละฝ่ายก็ทัดเทียบกัน วาจาเหล่านี้ตนไม่ควรพูดตรงเกินไป ทางด้านนั้นจางสุนซินสนทนาอย่างสุภาพกับทุกคนด้วยท่าทางงามสง่า เมื่อมองดูท้องฟ้าที่สว่างแล้ว ก็ควรว่าต้องออกเดินทางเสียที จึงหันกายแต่ไม่ได้รีบร้อนไปขึ้นม้า กลับเดินมาหาซานจงทางด้านนี้ ก่อนจะไปข้ามีคำแนะนำหลายประโยคอยากจะทิ้งไว้ให้ท่าน ผู้บัญชาการซาน เขายิ้มอย่างสง่างามตามแบบผู้มีการศึกษา เจ้าจิ้งเหลียนเห็นดังนั้นก็คาดเดาบางอย่างได้ จึงให้พื้นที่กับเขา เหล่าขุนนางที่อยู่ด้านนั้นซึ่งกำลังรอกำลังจะกลับ ล้วนยังคงเมียงมองพวกเขาทั้งสองคน ซานจงมองไปทางจางซุนเสินหลง นางดูเหมือนจะคิดไม่ถึง และกำลังมองมาทางนี้อยู่เช่นกัน เขาจึงเบี่ยงตัวเปิดทางให้หนึ่งก้าว เชิญพูด จางซุนซินเดินมาตรงหน้าเขา หันหลังให้กับทุกคน ใบหน้าไม่มีรอยยิ้มแล้ว สีหน้าเคร่งเครียดจริงจังขณะที่พูด อาหลงเป็นแก้วตาดวงใจของตระกูลเรา ตอนนี้ล้างอยู่ในเขตอำนาจของท่าน หากมีความเสียหายเกิดขึ้นกับนางแม้แต่เพียงน้อยนิด ท่านไม่อาจจะปัดความรับผิดชอบได้ พูดจบก็ถอยไปโดยไม่รอให้ซานจงเอ่ยตอบ จางซุนซินยืดตัวตรงมองดูอีกฝ่ายแล้วก็ประสานมือด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม ท่านผู้บัญชาการซานเกรงใจแล้วไม่ต้องไปส่งดอก ซานจงคารวะแบบทหารริมฝีปากมีรอยยิ้ม ขอบคุณคำแนะนำของท่าน ทั้งสองคนเสแสร้งแกล้งสนทนาอย่างมีไมตรีไม่กี่ประโยค จบลงแล้ว จางซุนซินก็คลุมเสื้อคลุมกันลมอย่างเรียบร้อย ขึ้นบนหลังม้า ก่อนจะไปยังไม่ลืมไปที่ตรงหน้าน้องสาวพูดกับนางอีกหลายประโยค ข้าจะกลับมาให้เร็วที่สุด เจ้าอยู่ที่นี่จะต้องดูแลตนเองให้ดี เขาเน้นคำว่าเร็วที่สุดเป็นพิเศษแล้วก็มองไปที่ซานจงอีกหน จางซุนเซินหลงพงกศีรษะ ข้าทราบแล้ว จางซุนซินยังคงกังวลใจมิคลาย สั่งตรงไหลกับจือลู่อีกคนละเที่ยว ไม่เพียงแค่ช่วงที่เขาจากไปเท่านั้นยังรวมถึงต้องดูแลทุกอย่างของน้องสาวของเขาให้ดีตลอด ไม่เช่นนั้นเมื่อกลับไปแล้วเขาต้องถูกบิดามารดาพร่ำบ่นไปด้วย หลังจากล่าช้าไปเล็กน้อยในที่สุดจางซุนซินก็ออกเดินทาง หูสืออีไม่มีทางเลือก ขุนนางจากเมืองหลวงกลับไป ตามระเบียบที่พึงปฏิบัติคือต้องให้โจรบัญชาการไปส่ง เขาได้แต่พาคนในหน่วยของตนเองติดตามไปด้วยอย่างเรียบร้อย รอจนเงาร่างของจางซุนซินไปไกลแล้ว ในสายตาเหลือเพียงฝุ่นตลบเป็นทางยาวที่เกิดจากกองทหารนั้นย่ำผ่าน จางซุนเซินหลงก็เดินไปที่ข้างๆซานจง เขาพูดอะไรกับท่าน นางมองไปตามทิศทางที่พี่ชายของตนจากไปอีกระยะหนึ่ง ซานจงยิ้ม ไม่มีอะไร สายตานางสงสัย จริงหรือ เขาก็บอกแล้วว่าเป็นคำแนะนำก่อนจะจากไปสำหรับข้า เจ้าจะถามไปเพื่ออะไร ซานจงยกมือขึ้นเช็ดปากเล็กน้อย ฝืนยิ้มเอาไว้ สกุลจางซุนทั้งบ้านลุ้นเห็นนางเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ เรื่องนี้ไฉนเขาจะไม่รู้ แต่จางซุนซินก็ยังวิ่งโรคมาพูดเรื่องนี้กับเขาเป็นพิเศษ ทำอย่างกับว่าเขาจะรังแกนางได้อย่างไรอย่างนั้น จางซุนเซินหลงไม่ถามอะไรอีก เพียงพูดประโยคเบาๆ ไม่พูดก็แล้วไป เวลานี้ยังเช้าอยู่ ลมแรงยังคงพัดโหมอย่างดุดัน นางหันไปมองทางทิศทางที่พี่ชายจากไปอีกครั้ง จึงถูกลมแรงพัดเข้าใส่หน้าจนต้องหลีตา นางรีบยกแขนเสื้อขึ้นป้องบังเอาไว้ พอเอาลงผ้าปานผืนบางที่คล้องแขนไว้ก็เกี่ยวติดอยู่กับคนข้างๆ ซานจงขยับดาบที่อยู่ในมือ ผ้าป่านผืนนั้นเกี่ยวอยู่ที่ด้ามดาบ เขามองนางแวบหนึ่ง ยังคงเป็นเพราะพวกเขาต่างฝ่ายต่างยิงใกล้กันจนเกินไป จากทางหานตาซานจงเห็นว่าเจ้าจิ้งเหลนกับขุนนางกลุ่มนั้นต่างกำลังมองมาตรงนี้ เขาหมุนข้อมือคาหนึ่ง ด้านดาบก็หมุนเป็นวงให้ผ้าคายออก ส่วนเท้าก็ขยับหนีไปหนึ่งก้าวด้วยเช่นกัน คนก็ส่งไปไกลแล้วเจ้าก็ควรกลับไปได้เสียที จางซุนเซินหลงก็เห็นสังเกต สายตาพุ่งมองค้อนไปที่เขาเล็กน้อย ที่นี่มีผู้คนมากปานนี้และก็ไม่ใช่ร้านสุราเล็กๆแห่งนั้นด้วย ซ้ำนางยังไม่สามารถทำอะไรได้จึงต้องจำใจอดทนไปเช่นนี้ ซานจงมองเห็นแล้วจึงยกดาบที่อยู่ในมือขึ้นและถามนาง นั่นมันสายตาอะไรของเจ้า จางซุนเซินหลงเลียนแบบน้ำเสียงของเขาเมื่อครู่นี้ ไม่มีอะไร ซานจงนึกอยากหัวเราะ มีสายตานั้นของนางจริงๆมิหนำซ้ำยังเห็นได้อย่างชัดเจน ตอนที่จางซุนเซินหลงกลับไปที่ข้างรถม้า เจ้าจิ้งเหลนเพิ่งจะส่งพวกขุนนางทั้งหมดกลับไปที่จวนว่าการ เขาพูดคุยตามสบายอยู่หลายคำและส่งนางขึ้นรถ พอหันไปก็เห็นซานจงยืนอยู่กระทั่งถึงตอนนี้เขาถึงได้กลับมาที่ด้านในของประตูเมือง รถม้าแล่นผ่านเบื้องหน้าไป ซานจงมองดูอยู่ ส่วนเจ้าจิ้งเหลนที่อยู่ข้างๆก็มองเขาอยู่เช่นกัน ข้าเห็นพวกเจ้ายืนอยู่ทางนั้นตั้งนานดูเหมือนมาส่งคณะเดินทางด้วยกันทีเดียว เจ้าจิ้งเหลนลูบเขาสั้นๆพลางพูด ซานจงถือเสียว่าเจ้าจิ้งเหลนแค่พูดเล่นเท่านั้น ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็หนังหน้าหนาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ไม่ใส่ใจและพูดว่า หลายวันนี้ข้าควบคุมทหารไปลาดตระเวน เขาไปอย่างได้จังหวะพอดีเหลือเกิน สายแล้วข้าไม่ส่งแล้วนะ เจ้าจิ้งเหลนผงกศีรษะ นึกถึงว่าทุกปีล้วนมีงานทางทหารนี้อยู่ ไม่แปลกอะไร แต่ก่อนหน้านี้ซานจงไม่เคยรายงานต่อหน้าตนมาก่อน เหตุใดถึงพูดเรื่องนี้กับข้าล่ะ ซานจงชี้ไปทางรถม้าที่เพิ่งแล่นจากไป ตอนที่ข้าไม่อยู่ท่านก็ต้องคอยรับผิดชอบนางด้วย เจ้าจิ้งเหลนกลับรู้สึกผิดคาด ครั้งนี้เจ้ากลับใส่ใจมากเชียวนะ ซานจงยิ้มยิ้ม คำแนะนำก่อนจะไปของจางซุนเซินหลงยังดังอยู่ในหู คิดจะไม่ใส่ใจก็คงยาก แล้วเขาก็ถามกลับว่า คนของสกุลจางซุนท่านกล้าไม่ใส่ใจหรือ เจ้าจิ้งเหลนพอคิดตามก็ว่าใช่ ซานจงจะมีความกังวลหรือสนใจผู้ที่เป็นอดีตภรรยาอยู่สักกี่ส่วนเชียว ดูท่าตนเองคงคิดมากไปแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ